เอามันคงเป็นกรรมน่ะ
มันจะมีวิธีหนึ่งนะร้องไงก็ได้ให้เข้ากับกองตอนเนี้ย
เออเอา
เออเอาลอง
เออไปมานี่
เอาตีเลยลูกตีเลย
เอาทีมตีทีม
น้องน้องชื่ออะไรนะน้อง
ไทย
ไทย
ไทยที
ทีม
ทีม
น้องทีม
ไทยที
มันเดี๋ยวเดี๋ยวแบบน้องยิ้ว
ไทยทีมไทยทีม
เดี๋ยวแบบน้องยิ้วทุกเสียเลย
เอาดิ
ไทยทีมไทยทีมร้องฟังเพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไร
นี่น้องว่าบ่
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา เดี๋ยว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 คือบนอยู่จังหวะวะ เออช้างมัน
มีการตี
ตบมุกตบมุกตบมุก
ก็โตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวได้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางตรงนี้ ยาวยาวตรงนี้ ยาวตรงนี้ตีตรงนี้บ่ตีเลยมาสั่นว่าเออ เออ เออ
ลูกเสี่ยอาร์ม
พอแล้วง่ายดอกมือนี้
เออเอา
ตีตรงนี้หน่อยเดี๋ยวนี่
เห็นอนาคตอนาคตแล้วล่ะ
เออเว้ยเว้ยเว้ย
เออ
ร้องเองเลย
มีเพื่อนแล้วอารมณ์ดี
อยากอยากจะบอกเสี่ยอาร์มมากเลยนะคะตอนนี้
อ่ะ
ได้อาจารย์มือกลองเลยเป็นวะ
เออ
อันนั้นอาจารย์มือกีตาร์เกิดไม่แบบอาจารย์มือกีตาร์เอาอีกคนหนึ่งเอาอีกสองพอดี
คือ อายุคนหนึ่งเป็นนักร้อง
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
ครบทีม ครบวง
เอ้ยอย่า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 
หนึ่งปีเก้าเดือน
เร็วมากหนึ่งปีเก้าเดือนเลย
หนึ่งปีเก้าเดือน
พูดยังไม่เป็นนะน่ะ
เอ้ยหุ่นจับ
โอ้
มันต้องเหยียบใช่ไหมลูก
พูด
ที่บ้านซื้อให้หลานได้ไม่ถึงสามวัน ออกเป็นชิ้นส่วน
เอ๊ะมันเริ่มแตกอ่ะ
ไม่ถึงสามวัน
เออเออเออเนาะ
เออเออตีเลยเออ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อแหม
เออ สั่งได้วะสั่งได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยที่บ้านแตกหมดแล้วเป็นรอยหมด
เออ โตขึ้นนี่ไปเรียนดนตรีเลยโอ้ย
อย่าว่าตีกลองฟาดกลองไหม
มันไหนดาวะโอ้
โอ้ยอะไรอย่างนั้น
อะไรอะไร
โอ้ยอะไรอย่างนั้น
โอ้ยโอ้ย
อะไร
เออ
อะไรอะไรอะไรไอ้ที่มานั่งก่อนไอ้ที่มานั่งก่อนมาถ่ายรูปกับป้าหมิวก่อนฮึดฮึดนั่งดีๆนั่งดีๆ
แกมันเนี่ย บอกเลยนะ
เอ๊ะ
ไอ้ที่ถ่ายรูปให้ให้ดูกล้องกับป้าหมิวก่อน
หมดแล้วแอดแอด
นี่สั่งได้
เอ็ม
อ่ะอ่ะตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ดอกลูกงานน้ำเขาเลยไอ้เนี่ย
เอ็ม
เตรียมเตรียมถ่ายรูปกับป้าหมิวก่อนหนึ่งสอง
นะคะพี่ดาวกับผู้จัดการ
นี่
ก็มา
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
หรอหรอ
ภูมิใจไปยังค่ะกับลูกหล่อเหมือนตัวเองพะนะเบิ่งพี่น้อง
เป็นมาบอก
เออ
ก็เหมือนมากเลยเนาะ
หล่อเหมือน หล่อเหมือนผมพะนะ
ก็หล่อเหมือนพ่อ
เทียม
เออ ลูกหล่อเหมือนพ่อ
เทียมครับ เทียมครับ
ลูกหล่อเหมือนพ่อ
เฮ้ยเกี่ยวกับ
เพลงอย่างง้อแบบนี้
พ่อมาดีไง
เหรอ
อ่าพ่อหน้าตาดีมาแล้วเออส่งต่อสู่ลูก
อ่า แม่ก็หน้าตาดี
ไอ้เทียม ถ่ายรูปกับป้าหมิว
เฉยแม่
อาจจะ
ก่อน
เฉยๆมาก
แม่เฉยๆมาก
หนึ่งสอง
พอตอนเข้ามาคือบ่เงียบานนี่วะ
จริงเหรอได้ชอบเลยนะคนเยอะ
นู่นยิ้มนู่นยิ้มกับพี่หมิวยิ้มนะคะ
อืม ป้าป้าไม่ใช่พี่อย่าเรียกพ่อเรียก
เตรียม
เรียกพี่เขาให้เรียกพี่
ป้า ให้เรียกพี่เหรอ
ให้ให้ทีมไม่ต้องเรียกป้านะลูกเรียกพี่หมิวนะครับเฮ้ย
มาเตรียมเตรียม
บนย้อมเถาอีหลีวะ
นั่นแน่นั่น
ทีมทำไมภาพมันไม่ชัดสักทีวะลูก
เฮ้ย
ให้พี่อาถ่ายให้
อยู่เฉยไม่เป็น
ใช่ไอโฟนกลางคืนมันจะเป็นแบบนี้
อะไร
ได้แล้วได้แล้ว
มันกล้องหน้าด้วยหรือเปล่า
ใช่
นู่นเหลือเสยผมเสย
เอ้า
อะไรเลยอะ
ผมนิดนึง
เซผมเซผมยังงงอ่ะ
อะไรอะเอา <laughs>
มาอะไรกันเยอะเดี๋ยวทีมก็สงสาร
เออมาทำอะไรกันสงสัยนั่นเนี่ย
มาทำอะไรกันเนี่ย น่าลูกน่าทำอะไรกัน
น้องอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียหมดยังค่ะเลย
คืออีหลี
ยังเสียหมดยังค่ะเลย
คือบักคัก
น้องอยู่ไหน
ขี้สีห้องเงินเลย
อืม
น้องล่ะลูกน้องอยู่ไหน
อยากหัวหัวเกิดเลยนะหัวดังๆพร้อมนะ
น้องอยู่ไหน
นั่นโดนได้
ก็แล้วง่ายค่ะ
เอออ่ะร้องบอกป้าหมิวร้องป้าหมิวร้องป้าหมิวร้องเลยในทีมจะตีอ่ะอันน่ะดาวเหลือแต่ป้าดาว
เออเออ
เหลือแต่ป้าดาวเมืองกองเชียร์
ฮัลโหลหนึ่งสองเดี๋ยวเสียอาม
ได้ได้
หนึ่งสอง
ถ่ายรูปกันแล้วล่าสุด
ทีมเฮ้ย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 
ไหนป้าหมิวร้องดิป้าหมิวร้อง
ใช่สงสารน้องจังเลยสงสารน้องหนูจังเลยตอนนี้
อืม
ในยินบอกคือไง
เก็บเสียงไหม
ไม่เหลือ
เก็บเสียงออก
ตอนเนี้ยสงสารน้อง แต่อีกให้เวลาภายในหนึ่งปีอ่ะมันจะทัน
เออ
สงสารพี่
กันแล้วมันจะฆ่ากันแล้ว
ผมว่า ผมว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่า
อืม
เออ
ห่างกันไม่เยอะนะ
ทันกันอยู่แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละอารมณ์ดี
ต่อไปก็จะสงสารพี่ละ เพราะว่าพี่ต้องสละให้น้อง
ใช่ใช่
อายายยายยายคุยกับเขาหน่อย
อ่า
เออ
เออ
เออเนาะ
ป้าดาวถูกใจแล้วค่ะ
ห้องห้องตัดต่อเลย
อ้าวเหรอ
ห้องทำงานห้องตัดต่อ
เออ ป้าดาวถูกใจแล้วป้าดาวถูกใจ
สุสาน
ร้องเพลงลูกร้องเพลง
ใช่ โอ้แต่มือใดเนาะ
เป็นนักดนตรีดีเหรอนี่
เออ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 
เอาอีกสองคนพอดีนักดนตรีครบผู้น้องเป็นมือกีตาร์ผู้อายกับมือกลอง
นั่นแหละ แต่ว่าหูพร้อมได้ต้องตีสองเข่า
ผู้ที่สามเป็นมือคีย์บอร์ด
โอ้โห
ผู้ที่ผู้หลังเป็นมือเบสไป
ปลงปลงปองฉิงเนอะ
เจมส์
ปลงปลงปองฉิงเนอะ
อืม
คนน้องชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ
ไททัน
ไททันกับพี่ทีมใช่ไหมไททีม
ออกอีกอีกถ้าออกอีกคนจะใช่ยังเนาะ
ไททานิก
ไทไทเดน
ฮะไฮเดิง
ไททานิก
ไทเดอร์โอ้ยมันไปอันนั้นแล้วไทเดอร์
ภาษาโคราชเนาะ
น้องลูก
ทำเสียงหัว
เหมือนพ่อมากเลยเวลาเซ็ต
เออ
ต้องหัวพอดีนะ
สอนสอนสอน
เออ
เสียงหัวเนี่ยคือพอเลยเสียงหัว
พอ
อร่อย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 
โอ้ยมันยอมกับทางลูกไผ่วะ
อ่ะบ้องชึงบ้องชึงนี่บ้องชึงบ้องชึง
ลงลงลง
บ้องชึงนี่นั่นแหละ
เออเออ
เริ่มเข้าจังหวะแล้ว
แล้วนั่งอย่างคือแหม
อืม มาเพื่อจะมารอดูตีกลองโดยเฉพาะเลยเนี่ยดูนะอันแหน่อันแหน่
เอ อแตกวัด
มือกลองน้อย
อยู่บ้านแตกไปแล้วชุดหนึ่งเอาไม้ใหญ่ ๆ ตีขึ้นไป
ชุดไหนชุดใหญ่หรือชุดเล็กที่ว่าจะขัดชุดนี้เหรอ
ชุดนี้ชุดนี้ก็แตกอีกชุดนึงก็หนังแตก
อืม
จะไปพาไปซื้อของแท้อยู่
ของแท้สิเหลือบ่
พวกอา
ยิ่งโตยิ่งมันจะวิ่งมาที่คอ
อุ้ย
จบให้เฉียวได้หน่อยแหมไอ้นี่มีตูดไหมเนี่ย
มวนคักมวนหลาย
พี่อาพี่อาจ้อง
เออ เดี๋ยวแต่พี่อา
นี่นี่อันนี้ดูไม้กลองไม้กลองแท้นี่
เอาไม้กลองนี้น่ะดี
เอ้า
ใช่มันไม้กลองนี่ตีได้อยู่บ้านนะ
อ๋อมันก็เป็นตาแตก
มือยังรัว
ตีพื้นบ่
อยู่
มือยังรัวเลย
ไม่ตีนี้แหละ ตีกลองนี้
นี่เขาฝึกดิ
กองอยู่ไสนั่น
อ๋อเหรอ
ตีเอง
พื้น
อ๋อตีหัด
เหรอ
ใช่
เบิ่งเจ้าของแล้วเบิ่งเจ้าของแล้ว
เหมือนมือกลอง
อ๋อมันต้องหัดตีอย่างนี้ก่อนฮะ
ใช่ใช่
นี่เนาะแม่นไทยเดน
อืม
คือหูจักตีลูก
เนี่ยไหม
เออ
มือแบบรัวแบบ
ปีเดียวนึงหูจักคนตี
ส่งส่งให้มือกลองดูมือกลองบอกป๊าดนะ
เออ
มือเทพเลยนี่
ใคร
อนาคต
ใคร
มือกองเทพ
โอ้ย
อยู่บ้านเล่นมือกเล่นไม้กลองใหญ่เลย
อืม
อันนี้อันนี้
แล้ว
อันนี้
บอกพื้น
มันมือหนักดอกอีหลี
เบบี อันนี้เบบี
มือหนัก
สอบมาก่อนแล้ว สอบมาก่อนแล้ว
มันนักทำหลานเลยมาเรียนเมื่อนักกว่าอย่างอีก
ฮะ มือหนักก็นี่เบิ่งพุ่นน่ะ
เออเออเออ
ภาคในสามหมื่นมาซื้อหันก็เลยมาซื้อขี้
อืม
แต่
ออกกระสาก็หอสองหมื่นขี้ออก
โอ้
เด้อ
ถ้ามินเล่นก็จะเล่นอย่างนี้ตลอดบอก
ตาแตกเลยนะ
ทั้งวัน
ป๊าด
ปาด แสดงว่ามักแห้ง
แต่ขี่จักรยานก็บ่ปล่อยเฮ็ดหยังก็คือบ่ปล่อยเลยน่ะ
บอก
วันตอนเรามาก็ขี่จักรยานแล้วไม่ปล่อยเลย
ยังสิพาปลาไปเห็นหยังเออตุ๊ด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 
ครับ
มันยังสิพาพ่อไปใส่
เอาเอาเอาจะเอาพ่อไปไหนเอา
โอ้ให้พ่อเลนเลนน้ำเออเลนน้ำ
ให้พ่อพาตี
อ่า
เลนน้ำเลนน้ำเออ
อ่า
เออป้าป้า
ป๋าเออ
เออป้า
ครับ
เออ
เออป้ามาตี
ทำเลย
เออลุกลุกเขา
เออตีเออป้อนบัดนี้พ่อป้อนเต็ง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 
แต่นายเถอะ เอา
โอ้
อะตีเพลงเออ
อุ้ย
เออ
เออ
ป๋า
เข้ากับผลิตมาให้เด็กหน่อยเล่นกันค่ะเนาะ
ป๋า ป๋า
ห้องป้าป้าเหมือนเหมือน
เออ เออ
แต่พ่อไปหมอลำกินหอดจะลูกเด้อไปรับไปหมอลำกินหอดจะได้ทิมจะพ่อหรือไหม
อีกจักหน่อยก็หายไปนะ
อืมลูกขี่อ่อนแกล้งแต่ป้าป้าที่น่าจริงยังไงเขาไปเข้าโรงเรียนตัว
ประเด็นคือนั่งตีนั่งบ่ได้ว่าซื่อๆได้นั่งตีแล้วนั่งร้องพร้อมเด้อบัดนี้
อืมลองเพลงบอกมาไหนไหน
บ่ได้ยินอีกแล้ว
เออไปเบิ่งเจ้าของบัดนี้ ถ้าเปิดคลิปแบบคนเขาตีกลองอย่างนี้น้องจะดูไหม
อืม
โอ้
นี่
ดู
ดู
ที่ไหนป้าบอกว่าเปิดให้เบิ่ง
ชอบดูเลยพี่ดูแต่
เออ
หรอ
ดูแต่มือกลอง
เบิ่งกองเบิ่งกองไทรถ
ม
อันนี้
แห่
ี
เมื่อก่อนแทนแทน
ช่องนั้นเพิ่นสิเพิ่นสิถ่ายแต่เจ้าของไงถ่ายแต่ตอนมือกลองตี
อ่า
นี่แค่ปีเดียวเองนะฉายแววแบบ
ได้แต่ตอนที่กอง
เด็กตีกลองแต่จักตอนโตจักเป็นยังไงแต่มันชอบดูเด็กน้อยตีกลองนี่แหล้ว
แมน ได้ ตอนโตอาจจะไปเป็นนักร้องก็ได้นะ
เนี่ยเหรอ
เหมือนแม่ เออ
ดูแต่แบบนี้
อ่า
ทั้งวัน
ป้า
ไม่ได้เปิดบางทีก็ชอบดู
น้องทีม
ดูนี่นะ
ตัวปันวิวเหร <laughs> ปันวิว
เต้นเร็วไอทีมเต้น
อันนั้นมือสั่นแล้วมือสั่นแล้วว่าน่ะ
มือกำลังสีเหลี่ยมขยับ
อืมตาตังซีรีอืม
อืม
อันนี้ไม่ใช่ละ
ไทยทีมเอ้ยไทยทีม
เนี่ย